สวัสดียามมื้อแลงจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีตอนแลงๆ ท้องฟ้าสีแดงนะคะ บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านเฮาพี่น้อง มาเบิ่งคุณแม่ คุณแม่ทำอะไร คุณแม่ต่อยหอยให้ คุณแม่จะทำกับข้าวให้มื้อสุดท้าย
มันหล่อเว้าเด้อ มีดบาดมือ
มีดบาดมือ <laughs> อย่ามาหล่อเว้าเด้อ มีดสิบาดมือว่าซั่น คุณแม่จะทำอ่อมหอยนะคะ นี่อ่อมหอย เฮ็ดอ่อมหอยสู่กิน จ้า กินด้วยกันลูก สโน่ก็มักมักอ่อมหอย พุ่นสโน่ไปเล่นอีหยังอยู่พุ่นพุ่น พุ่น สโน่ทำอะไรอยู่นู่นนู่น สโน่อย่าไปเล่นใกล้ผ้ามามีนะ มาเร็วๆ อยู่ไหนวะ สโน่อยู่ไหนวะ นัก บ่ได้เอิ้น อย่ามา <laughs> อีหน้าแหลม <laughs> อีหน้าแหลม สโน่อยู่ไหนวะ สโน่ สโน่ทำอะไรลูก
ขี่รถจักรยานไง
ขี่รถจักรยานไง เออ ถามทำไมเนาะ ขี่ ค่ะ เออ นั่นแหละพี่ทิวทำน่ะ พี่ทิวทำจนไอ้คอมันล็อกแรกล็อกแรกหมดแล้ว
ปีหน้า ปีหน้าไปเปลี่ยนได้
ปีหน้าไปเปลี่ยนได้ เออ
ตรงนี้
ค่ะ เออ ปีหน้าก็ไปเปลี่ยนได้ ทำดีๆ ลูก
เฮ็ดได้
เฮ็ดได้ โอ้
ขี่แบบนี้ได้
ขี่แบบนี้ก็ได้
อุ๊ย อุ๊ย
เออ คุณแม่อ่อมหอย โอ้ย เบิ่งสมุนก็ <laughs> มานั่งเฝ้า ฮะ มานั่งเฝ้าทำไมล่ะ ปุ้มปุ้ย มานั่งเฝ้าทำไมล่ะลูก หึ เอา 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 มา มาพี่ มา มา มาพี่
ได้มาลูก
มา มาพี่ เป๊ปซี่ก็มา เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ มา ไป สเก็ตบอร์ดสโนว์อยู่
บ้านในแล้ว
อยู่บ้านในแล้วก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาไปไว้บ้านใน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่บ้านในเนาะ ดูพี่ภูมิ พี่ภูมิทำอะไร เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ มันอ่อนอัวแม่เฮาลูก ปะ แม่เฮาอันเฮ็ดอันนั้นอยู่หั่นน่ะ ปะ สโนว์ ปะ ปะ ปั่นมา ทำดีๆ ลูก
ที่แบบนี้ล่ะ
เออขี้แบบนี้ล่ะ
เอามีอยู่หน่อย
อยู่บ่ได้มันอันนั้นแล้ว
อยู่
อยู่บ่ได้
ไม่อยู่อ่ะ
เออ
ไม่เป็นอะไร
บ่อยู่
ไม่เป็นอะไร
ไป บ่อยู่ดอก เดี๋ยวรอชมกันนะคะ คุณแม่ทำอ่อม จะทำอ่อมหอย ให้กินแลงนี้นะคะ รอดูตอนแลงเลยนะคะ ทุกคนว่าอ่อมหอยมื้อนี้คงจะอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะภูมิเนาะอ่อมหอยมื้อนี้คือสิแซ่บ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 แฮงเลยแซ่บสุดๆเลย เออคันผู้ใดบ่แซ่บอิหยังก็ภูมิฮะคันผู้ใดกินแล้วบ่แซ่บให้ไปบวชบ่
หาหมอ
โอ้ไปหาหมอคันผู้ใดกินบ่แซ่บเราไปหาหมอ
เออแล้วโรงพยาบาลโลด
เออคันผู้ใดกินบ่แซ่บนี่ไปหาหมอว่าซั่นเด้หมา
หาไปกินโรงพยาบาล
แมนโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินเลยนะคะ ทุกคนคันว่าตอนกินกับตอนเฮ็ดเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ จะถ่ายทำไปเรื่อยๆอ่อมหอยยามมื้อแลงบรรยากาศยามมื้อแลงเบิ่ง <laughs> แลงบ่แลงกับเบิ่งไต่ไฟแล้วหลานชายเฮ็ดให้ได้นี่พี่น้องอยู่นอกทุ่งนาบรรยากาศจักแลงบ่แลงพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าเบิ่งขึ้นไปทั้งท้องฟ้าน่ะแจ้งเด้พอมาเบิ่งข้างล่างมืดมืดแล้วได้ไต่ไฟแล้วหลอดไฟลูกหลานชายเฮ็ดให้มาสโนมาทางนี้มาลูกมา มาดูคุณแม่กันทำอ่อมหอยค่ะนี่ โอ้แม่ใส่ยังแล้วนี่
ใส่ทุกอย่างแล้วยังแต่ผักบ่ทันใส่
บ่แม่นหมายถึงว่าใส่ข้าวเบียร์ใส่ข้าว
ใส่ข้าวเบียร์ใส่บักพริกปลาร้า
ใส่ข้าวเบียร์บักพริกปลาร้าผงชูรสใส่เบิดแล้ว ต้องเอาใส่ก่อนมาตั้งแม่นบ่แม่
ใส่ก่อน
ใส่ก่อนแล้วก็มาตั้งแก๊สแม่นบ่เดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเราจังค่อยมาเอาผัก
มันเดือดแล้วจังเอาผักใส่
อ๋อเดือดแล้วค่อยเอาผักใส่นะคะ ทุกคนนี่ แม่จะมาคนเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเบียร์ที่เราตำเนาะข้าวเหนียวนั่นแหละ ที่เราตำเนาะมันติดหม้อเนาะนี่จ้า
เดือดแล้วบ่
คนคนคนดูดูจ้ะเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเบียร์มันติดหม้อเนาะข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวที่เราตำข้าวที่ดิบๆเรามาตำข้าวเบียร์แม่ก็ใส่ข้าวเบียร์พริก น้ำปลาผงชูรสแล้วก็อะไรปลาร้าเหรอใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ใส่ผักลงไปค่ะเบิ่งหลานไส้นี่กะซอย เอาน้ำใส่กระติก นี่เดือดบุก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 จังสีเลยจ้ะ เอาผักใส่เลยบ่แม่
ไปเลย
เออเอาผักใส่เลยใส่แล้ว ผักใส่แล้วนะคะ
แม่ต้องบอกเสียงดังๆนะ ถามบอกคือคอยเสียงบ่แม่ มันบ่ได้ยินเสียงนะ
<laughs> แม่ต้องเว้าเสียงดังๆว่าสันเดหลานใส่ว่า
ใช่เลย
ใส่เลยเออ
เสียงบ่ดังเนี่ยเนาะ
ใส่เลย นี่ใส่เลย ใส่ไปยังเลยใส่แค่หม้อนี่ละ
อ๋อไปเลยเนาะ
เอาไปเลยเนาะว่าติ อันนั้นเฮาเด็กผักอีตูดิ
ใส่แล้วเรียบร้อย
โอ้ผักอีตูก็ใส่แล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวก็สุกแล้ว
เออ ปรุงเลยบ่บัดนี้ ปรุงกินเลยบ่บัดนี้
กินได้หมด
กินเลยกิน
ตักไปกินได้เลย
ตักไปกินได้เลย
ตักกินได้เลย
ฝีมือคุณแม่นะคะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยฝีมือคุณแม่แซ่บเด้อ นี่ แซ่บแซ่บ อ่อมหอยแต่อ่อมหอยคุณแม่ค่ะ กินข้าวจ้า
กินข้าวข้าว
ให้ลูกสาวถ่ายรูปให้กินอ่อมแซ่บๆอ่อมหอย
หอย
อ่อมหอยแซ่บๆจ้า
กดไปหน่อยเนาะ ฮะ
ดูคุณน่ะอ่อมหอย
กดไป
น้องกดแล้วเก่งจังเลย
ทอดไก่มันแซ่บกว่าปิ้งไก่
อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ เอามือบางกล้องค่ะ
ทางมัน
มันนั่น หัก
บางกล้องทางมัน
ปิ้งมันหมักเครื่องหลายอย่างเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ดูดีๆนะกล้องเลย
อย่ามือบังกล้องนะลูก มือบังกล้องนะคะ
ทานด้วยถามสับเด็กด้วย
ค่ะมามาพี่น้องกินข้าว
มาเยอะมาเยอะ
มาจ้าพี่น้องกินข้าวจ้า
หิวเขาเลยไม่ได้กินเขา
แซ่บๆครับพี่น้อง
แซ่บๆ
เด้อพี่น้อง
เผ็ดไป
กินอ่อมหอยเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินลูกชิ้นเด้อพี่น้อง
เผ็ดไป หิว
หิว มือกล้องหิวแล้วโอเคละได้เลยมา
มันมีบอกเขาได้กดแค่นะ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเอาเร็ว
บ๊ายบาย
บายปิดเลยค่ะ